ดึงแรงมากอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยกุ้งยักษ์
โอ้ย
ปลาตองระวังกระโดด
อะไรวะ
ปลาดุกทะเล
ไม่
ทำไมเนาะอย่างนี้เนาะ
กินแรงมากอ่ะ โอ้ย ตะกุ้งก็ใหญ่มากอ่ะ ดุกทะเลดุกทะเลดุกทะเล
นั่นผมว่าแล้ว ผมเคยมีประสบการณ์อย่างนี้
ทะเล บึกอ่ะ
อุ๊ย
นี่